เอาละ วันนี้ เราก็จะ มา รีวิวตัว สิบห้าโลนะซึ่งมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น ผมนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวแรกนะ วันนี้เราก็จะมาเรารีวิวกันว่า สิบห้าโลที่เราผมซื้อมา มันจะคุ้มหรือเปล่านะ ซึ่ง <laughs> จากการคาดเดา เอิมดู stat กันก่อนนะ ซึ่ง stat เนี่ยก็ นับ damage ห้าสิบเริ่มต้นนะครับ up max ร้อยสี่สิบ นะครับ ครับ ระยะ สามสิบ นะครับ up max สี่ห้า สี่สิบห้า cooldown ศูนย์จุดห้า up max ศูนย์จุดห้า ดี พี เอส หนึ่งร้อยยัน up max สองร้อยแปดสิบ โอ้โหเอิมมันก็ดีเฉพาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะ เราก็จะไปลองเล่นกันนะ ว้าว เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ไป ลุยลุยลุย อืม สหายใครเนี่ย <laughs> เหลือเชื่อ นี่มันกระโดดยองๆ โอเค เริ่มเกมละ ฮะ มัน cover map เอาเลยโอ้โห เอช พี บ้านให้น้อยเกิน ทำไมคนสร้างเขาหิวอีก คนสร้างโหดเกิน ให้ เอช พี บ้านอย่างโหดเลย เฮ้ย หลุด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  ไม่เป็นไรเรามีนะครับเจ้าบล็อกหนึ่ง นะ อ่ะ โอเค วางเลย โอ้โห ตังค่าวางสามร้อย ก็มันถามว่าเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะนะ นะ อัพ แล้วก็วาง โอ้ยเอ้ย เอล เฮ้ย โจมตีเป็น เอ โอ อี ด้วย ระยะพอได้นะ แต่ค่า ทำไม อัพมันแพงจัง สามพัน โอ้ย แพงเกิน แต่ไม่เป็นไรนะ มันก็ตามมาตัว Robux มันก็ อย่างนี้อยู่แล้ว เออ ทำไมคนสร้างไม่ใส่ชุดให้มันเลยโอ้ ใส่แต่ปีกนางฟ้า โอ้ย โอ้ ถ้าเกิดตัดได้ป่านนี้ผมก็น่าจะตัดไปยันเวฟที่สิบเลยนะ โอ้ มันจะตัดได้ไหม นะ เดี๋ยว ตัดไปตอนที่ผมอัพตัวมันได้เลย มามาต่อ โอเค ตอนนี้ตังเราก็มีสี่พันนะ มา อัพเลย เอาอัพเซ่ โอ้โหนี่อัพตาแล้วนะ บล็อกสอง นะก็เหมือนที่เราพูดกันนะ ระยะสี่สิบห้า damage หนึ่งร้อยสี่สิบ cooldown ศูนย์จุดห้า เป็น เอ โอ อี ด้วยนะ ซึ่งมันมันดีมากเลยนะ โอเค ผมก็จะวางนะ อัพต่อ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอน wave สิบไปเลย โอเค มาละ ตอนนี้ wave ที่สิบแล้วโอ้โหพวกนางฟ้านี่เกลื่อนบ้านมากเลยตอนนี้ ครับ ชิวๆนะครับ มันก็ดีอยู่นะถ้าเกิดเป็น เอ โอ อี อะ เออทำไมพวกนี้มันดู ต้นฉบับมากเลย นะเลี้ยวมาก เป็นการใส่สคริปต์วางมอนที่เรียบง่ายที่สุด เฮ้ย อ่ะเรียบร้อยชนะแล้วนะครับ ได้มาสองร้อยยี่สิบห้า coin มีทั้งหมดสิบ wave นะ ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบาย